เอา ใส่ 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 นี่ครับผม เหลืออีกหนึ่งอันครับ เอา สวัสดีครับผม นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับ ครับ เดี๋ยวเราพามาดูน้องเปาเปาครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้จะให้น้องเปาเปาใส่บาตรครับ นี่ครับ ที่วัดกำลังจะตีระฆังครับ นี่ครับ นี่ครับ ตีแจ้งให้ทราบว่าพระกำลังจะเริ่มออกเดินบิณฑบาตครับ นี่ครับ เดี๋ยวก่อนจะบิณฑบาต เดี๋ยวก่อนจะใส่จริงครับ เดี๋ยวเรามาทวนอีกรอบหนึ่งครับผม เดี๋ยวเรามาทวนก่อน คือทวนแบบของจริงเลยครับผม รีบเลยพ่อ รีบเลย รีบเลย นี่ครับผม โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาทวนกันเลยครับ มาทวนก่อนจะใส่จริงครับ เดี๋ยวเราจะตักบาตรให้น้องละ อู้ เอากล้วยไปป้อนให้พี่เปาเปาครับ มีอีกไหม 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 น้องรถถังมีอีกไหม ไหน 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 ป้อนสิ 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 ป้อนพี่เปาเปาสิ นี่ครับผม ป้อนพี่เปาเปาสิ ชุ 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 เดี๋ยวเราจะมาทวนเลยครับผม อ่ะ เดี๋ยวรักกันถ่ายไป นี่ครับ ทวนใส่จริงแล้วครับ ฟังนี่ นี่ อ้าว เดี๋ยวมาทวนก่อนเลยครับผม อ้าว มานี่ ชวบอัดทาง นี่ครับ เอาลองรถถังเราจะใส่ด้วยแล้วครับนี่ เอาเรามาทวน ทวน ทวน ชวบ นี่ โอเค โอ้โห แจ่มมากเลยครับผม ทวนครับ ก่อนใส่จริงครับเช้านี้ นี่ครับผม นี่ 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 เอา นี่ นี่ นี่ครับ ไปเอามาอีก ไปเอามาอีก แม่กลองวางสิ เรียบเรียบ เรียบเรียบ นี่ครับ โอ้ย ทีละสองเลยครับผม นี่ครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาทวนอีกหนึ่งรอบครับ หนึ่งรอบ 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 อันนี้เราให้น้องทวนของจริงเลยครับ
เอานี่
เดี๋ยวเราจะมาทวนอีกหนึ่งรอบครับ เดี๋ยวหลังจากทวนรอบนี้เสร็จ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำให้น้องแล้วก็ติดโบครับ เดี๋ยวพระมาแล้วครับ เพราะว่าที่วัดเขาได้ตีระฆังแล้ว นี่ครับ อ่ะ นี่ อ้าว ชุบ นี่ครับผม อ่ะ เก่งมากเลยครับ ใส่ทั้งหมดนั่นแหละครับนะ
เนี่ย
ไม่ต้องเลือกครับใส่ทั้งหมดนี่แหละ ดูครับดู เอา อันนี้ใส่ไหมนี่เลย โอ้น้องเลือกว่าจะใส่อะไรก่อนครับผม นี่
งั้นวินมา น่าตูดมาแล้วเหรอ
มาอีก
เอ๊ะแล้วเสื้อมาเนี่ย
นี่เส้นนี่แหละ
เราเจอกับตุ้งกับตุ้งอะไรกัน
อ่ะ นี่ครับผมทวนครับผม เดี๋ยวมีอีกแล้ว โอ้
โอ้กาแฟมันเนี่ยตลอด
เก่งมากเลยครับ กระเบือจ่าแล้ว
จ่าเอ้ย
เอานั่นเรามี ตกอยู่ข้างล่างนั่นเห็นไหมนั่นข้างล่างข้างล่าง
ที่สัตว์คุณนี่ไปแต่เคยเกี่ยมมาอะไรเนี่ย
เอาโอเค เอาโอ้โหแจ่มมากเลยครับผมแจ่มมากแจ่มมากเก่งมากแล้วครับโอเคเดี๋ยวเราจะ ให้น้องอาบน้ำครับแล้วก็แต่งตัวเตรียมใส่บาตรครับเช้านี้ นี่ครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูน้องอาบน้ำกันเลยครับ นี่ เวลาใส่บาตรจะได้ ออกมาน่ารักน่ารักครับนี่
เฮ้ย
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าน้องจะใส่บาตร ออกมายังไงครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันครับ ว่าแต่หนูจะแต่งเป็นชุดอะไรคะคุณพ่อวันนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับว่าน้องจะแต่งเป็นชุดอะไร นี่ครับผม
ไอ้นี่รีบใส่
อาบน้ำเสร็จแล้วครับผมอาบน้ำหนูอยากใส่แล้วคุณพ่อหนูอยากใส่แล้วโอเคเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะมาติดโบให้น้องกันเลยครับ
บาทพ่อเหรอ
นี่ครับเดี๋ยวเราจะแต่งตัว นี้ครับผมให้น้องได้ใส่บาตรครับเนี่ย เราจะมาแต่งตัวกันครับ หัวมันครับ นี่เอา ผม แต่งตัวก่อนครับเอา นี่ อยู่จะติด นี่ เท่ากันยังครับ ยังไม่เท่ากัน ผมยาวเฟื้อยแล้วครับนี่
แต่พูดได้ใช่ไหม
โอ้ น่าจะเยอะไปครับผม ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาติดช่วงท้ายครับนี่ มองดากครับผมติดมองดากง่ายๆ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะให้น้องใส่บาตรในชุดนี้ครับวันนี้ น่ารักไหมครับ โอเคเดี๋ยวเราไป เอาอีกพ่อเอาอีก นี่ฮะเดี๋ยวเราไปรอพระอยู่หน้าบ้านเลยครับผมโอเคเตรียมใส่บาตรครับเดี๋ยวพระใกล้จะมาละ
ฮะ
เดี๋ยวเราจะมาทวนก่อนใส่จริงครับผม
ไปดิ
นี่ อ้าว นี่ครับผม ทวนก่อนทวนก่อน โอ้ยหนูทำได้อยู่แล้วคุณพ่อ
เออ
นี่ครับผมนี่ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับผมโอ้โหเก่งมากเลยครับนี่ โอเคโอเค เอาอีกเอาอีกเอ๊ะเคลียร์เครื่องสันไลเห็นบอกแล้ว นี่ครับผมโอ้โหเก่งมากเลยครับ อ้าว นี่โอ้โหนิ่มมากเลยครับผมอ้าวเอาอีก นี่ละมดนั่นแหละครับเอา นี่ครับใส่มา ชุบนี่ เอาอีกเอาอีกเอาไอ้นั้นหมดแล้วครับอันนั้นเป็นชุดโบครับผม โอเคครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะรอ พระเดินบิณฑบาตมาฝั่งนี้ครับผม นี่ครับ นี่ครับ รอพระแป๊บหนึ่ง นี่ครับเดี๋ยวมาดูน้องเปาๆพังๆไปก่อนครับ นี่เราจะให้น้องมาในชุดนี้ครับอ๋อนี่โชว์ดากหน่อยคุณพ่อนี่ฮะมาดูดากหนูหน่อยค่ะ นี่ครับผม นี่ครับโชว์ก้นโชว์ก้น นี่ครับโหน่ารักมากเลยครับ เดี๋ยวเราเช็ดตัวก่อนค่ะเช็ดค่ะ จะได้ไม่เปื้อนบาตรครับผมนี่ จะได้ไม่เปื้อนบาตร นี่ครับผม
เรื่องเป๊ะๆ
ลองรถถังอยู่นี่ครับลองรถถังอยู่นี่ นี่ของที่เราจะให้น้องใส่บาตรวันนี้ครับ พระมาแล้วครับผมพระมาแล้ว นี่ครับ พี่ปะเปาพี่ปะเปาพระมาแล้วพี่ปะเปา นี่ครับ นี่ครับพระมาแล้วพระมาแล้ว
พูดมา
นี่ครับโอเค เป็นยังไงคุณพ่อหนูสวยไหมคุณพ่อ นี่ครับสวยแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะให้น้องเปาใส่บาตรหน้าบ้านครับ นี่ครับ
เจ้าตัวที่สุดยอดดูสิ
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม นี่ฮะมีน้อง พี่น้ำตาลแล้วก็น้องรถถังครับขอให้กำลังใจครับ เดี๋ยวเสียให้พระให้สร้างใส่บาตรเลยครับอาจารย์ นี่ครับน้องรถถังมาทักทายแล้วครับผมเตรียมรักจูก็ยิงกูไปเนี่ยไว้จำกันตรงไหนพลุไว้ เอานี่ครับผม อ้าวสวัสดีจ้านี่ครับ
น้ำตาลแล้วตาลแต่ว่านี่
ตัดออกก่อนค่ะนี่ครับ
เก็บไปเก็บ
นี่ครับ ไงายฝาบาทครับอาจารย์
มา
วางข้างบนครับผมอ้าว นี่ครับผมอ้าว นี่ครับ
เอ๊ะ
ตกเก็บไปจังเอา ทาง
เก็บดิ
เอาไม่ครับตก
โอ้ย
ใส่ นี่ครับผมอ้าว เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ดีกว่าครับ
ไป ไป ไปดิ
<laughs> นี่ครับ
ไป
เอาโอเคครับอ่ะ
อาจจะต้องใส่จอเลยเก็บเลย
ลีลา
ธรรมดานางงามลง เฮ้ย
ใส่เร็วใส่เร็ว
ได้แล้ว
ไปดิ
ใส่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 
เออ
ไป
ใส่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 เอา
ไป เฮ้ยไปดิ
เอาน้องกลัวหรือเปล่าครับผมเอา นี่ครับอาจารย์ช่วยครับผมเอาโอเคเอาไม่ครับผมเอาไม่
โอเคครับ เก็บแล้ว
นี่เอา นี่ครับ
เก็บ
ไว้ซัก สบงจีวรครับผม
ไป
นี่เอา
ไปดิเอา
ใส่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 นี่ครับผมเอาเหลืออีกหนึ่งอันครับเอา
เก็บ
นี่เก็บแล้ว
เก็บ
นี่ครับอันนี้ไว้ให้พระไว้ล้างบาตรครับผม นี่เอาใส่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 นี่ครับผมเสร็จแล้วครับผมอ้าว เดี๋ยวจะมารับพรครับเดี๋ยว
ทางมาละพอแล้วทาง
อ้าวรับพรครับอ้าว
อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาทันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
นี่ครับสาธุครับ
อาทังในตำนานมัน ฮะ โอเค
ครับผม
อาทังในตำนาน
ทางในตำนานครับผม นี่ครับโอเค นี่ครับผม เรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเราจะเอาของไปส่งที่วัดครับนี่ฮะ หนูขอไปอยู่วัดด้วยนะหลวงพ่อ นี่ครับพระอาจารย์หนูขอไปอยู่วัดด้วยนู่น นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นนุ่นครับ พี่ตาลกับพี่ถังจะไปอยู่วัดหรือเปล่าครับนุ่น นี่ครับสงสัยน้องจะตื่นพระเหลืองครับผม นี่ฮะเดี๋ยวไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเดือนหน้าจะเป็นเดือนเกิดครับเดี๋ยวเราจะให้น้องใส่บาตรทุกวันครับ ขอบคุณมากครับผมสำหรับวันนี้ขอลาทาง FC ไปเพียงแค่นี้ครับผม
ตะกะไหนก็ขอโทษขออภัย
เจอกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะแล้วค่ะ
นี่ค่ะดีค่ะนี่ครับน้องเปาขอลา FC ไปเพียงแค่นี้ครับผม นี่ครับวันนี้น้องเปาน้องรถถัง แล้วก็ครอบครัวน้องเปาขอลา FC ไปเพียงแค่นี้ครับผม นี่ครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ